เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้ก็อยู่กับโรงเรียนหลอนใน part ที่ 7 แล้วนะครับผม ซึ่ง part นี้ผมบอกเลยนะว่าผมจะแก้ไขปริศนาไอ้ห้องประธานมอสให้ได้เลยนะคุณผู้ชมผมจะเข้าไปในไอ้คอมพิวเตอร์นั้นให้ได้เลยนะซึ่งผมบอกเลยนะว่าผมจะไม่หาแล้วไอ้พวกโน้ตทั้งหลายไอ้ความจริงทั้งหลายเนี่ยผมบอกเลยผมไม่หาแล้ว ผมจะใช้ทฤษฎีของผมเองนี่แหละบอกเลย ห้องประธานกรรมการหวังว่าอาจารย์จะไม่อยู่หน้าห้องตรงนั้นนะ เพราะว่าผมต้องการที่จะเข้าไปในนี้ เอาละ นี่จะเป็นทฤษฎีของผมอย่างแน่แท้แต่ก่อนอื่นเลยนะผมบอกว่า ไอ้แผ่นกระดาษตรงเนี้ยผมว่ายังไงมันก็น่าจะเป็น กุญแจในการที่จะเข้ารหัสโต๊ะคอมก่อนนะ ไอ้โลกที่จะถูกปกคลุมไปด้วยเงินตาของเธอเนี่ยเมื่อยามพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยซึ่งผมไม่เข้าใจไงช่างมัน คุณผู้ชมรู้จักไอ้นี่ไหม เมื่อตอนม.ปลาย คณิตศาสตร์อะ ความน่าจะเป็นอะ นั่นคือสิ่งที่ง่ายที่สุดที่เราจะทำ เพราะว่า ไอ้รหัสเนี่ยมันเป็น choice ตัวเลือกใช่ไหมมันมี4ข้อ ข้อละ2 choice ซึ่ง โอกาสที่มันจะเป็นไปได้ก็จะเป็น2ยกกำลัง4เว้ยแล้วจะเป็น16รูปแบบแล้วมี1ในนั้น ที่จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องแน่นอนครับผมจะซูมมันจนกว่าจะได้ไป let's go สีน้ำเงิน พระอาทิตย์ เหรียญเงินแล้วก็ลง ได้แล้ว ได้ยินเสียงเหมือนกลไกบางอย่างคล้ายๆเสียงของกลอนประตู เป็นไงล่ะในสุดฉันก็สุ่มจนเจอนะ ฉันไม่สนหรอกนะ ว่าทฤษฎีมันจะเป็นยังไงนะ แค่สุ่มมันจนกว่าจะได้ยังไงล่ะ อีกฝั่งหนึ่งของประตูลับนั่นมีอะไรกันแน่นะนั่นสิฉันอยากจะรู้แล้วล่ะหวังว่าอาจารย์คงไม่เดินเข้ามานะ ถ้าลองดูหน่อยคงไม่เป็นไรนะ ถ้าจะมือสั่นๆเลยละสิแล้วทำไม โอ้ประตูเปิดสงสัยมันอยากให้เราเข้าไปว่ะ โอ้ อะไรเนี่ยไม่อยากรู้เลยว่าห้องมีห้องแบบนี้อยู่ด้วยดูจอภาพนี้สิ แล้วก็เครื่องอัดเทปอีกจำนวนนับไม่ถ้วนเลย โอ้มันเหมือนห้องกล้องวงจรปิดเลยว่ะ เดี๋ยวก่อนนะ มันจะเป็นกล้องวงจรปิดนะใช่เพื่อนฉันเพิ่งพูดไปฉันรู้นะว่าประธานกรรมการมอดและพรรคพวกของเขาจับตาดูพวกเราอยู่แต่ไม่คิดว่าจะขนาดนี้ให้ตายสิพวกเขาติดกล้องไว้แม้แต่ในห้องน้ำหญิงเนี่ยนะถามจริง แทบเลยดิเหมือนท่านประธานจะสถาปนาตัวเองให้เป็นผู้นำเกาหลีเหนือขนาดย่อมยังไงไม่รู้แฮะพวกเขามองเห็นทุกอย่างเลยฉันหมายถึงทุกๆอย่างเลยจริงๆฉันทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นได้ไหมเนี่ยรู้สึกขนลุกไปหมดเลย ถามจริงในนี้มีอะไรอุ้ยอย่าบอกนะว่ามันแอบได้ มันคือประตูอุ้ย เอ้า ลุง ประตูไปไหนวะ เอามาข้างบน แต่กลับก่อนแป๊บนึงเอ๊ะใครเปิดประตูวะตะกี้ฉันได้ยินเสียงนะ ฉันน่ะได้ยินเสียงเธอ นี่ดูได้มีเทปบันทึกจำนวนมากอยู่บนโต๊ะเหมือนว่าประธานกรรมการจะบันทึกความลับบางอย่างของโรงเรียนไว้ สวัสดีครับ สวัสดี โอ้ห้องนี้มันอะไรกันเนี่ย ฉันเจอขวดน้ำแต่กระเป๋าฉันเต็มแล้วช่างมันเถอะมันก็แค่ขวดน้ำแหละ ใช่ไหมอันนี้น่าเป็นห้องเรียนอ๋อห้องคอมพิวเตอร์แล้วก็มีตาลุงคนนั้น ที่แบบว่ายืนจดมือหงิกมืองออยู่ เอาละไหนดูซิมีอะไรที่เป็นคำตอบให้ฉันได้บ้าง นักเรียนทุกคนโปรดทราบห้ามติดตั้งเกมออนไลน์ในคอมพิวเตอร์โรงเรียนโดยเด็ดขาดครูได้รับรายงานมาว่ามีนักเรียนส่วนหนึ่งแอบเข้ามาในห้องคอมเพื่อปั๊มเวลอยากจะทำก็ไปทำที่บ้าน เอาอาจารย์เวลามีค่าปะโถเอ๋ย คอมพิวเตอร์เหล่านี้ไม่ใช่คอมพิวเตอร์ส่วนตัวนะและมีไว้สำหรับการศึกษาหาความรู้เท่านั้นมันกินค่า bandwidth จำนวนมหาศาลมันหมายถึงอะไรวะ ทำให้คอม lag อาจารย์สอนคอมพิวเตอร์ แบง ค่า bandwidth หมายถึงอะไรวะคุณผู้ชม โอ้ยฉันนี่ โง่ซะจริงๆเลย ฉันเจอเครื่องดื่มชูกำลังแต่กระเป๋าฉันเต็มแล้วโอ้ ไม่ใช่ปัญหาเลยเพื่อน โอเคเครื่องดื่มชูกำลังเป็นของฉันแล้วยังไงล่ะ ในนี้มีอะไรที่เป็นคำตอบให้ผมออกไปจากที่นี่ได้บ้างเนี่ยคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ติดไวรัสและมัลแวร์ต้องทำการลง Windows ใหม่กรุณาใช้เครื่องอื่นอาจารย์สอนคอมพิวเตอร์แบงอย่างนั้นล่ะอาจารย์แบงงั้นล่ะชื่อเท่เลยไม่มีเลย ข้อมูลส่วนตัวของคุณจะปลอดภัยในห้องนี้ ใช่อย่างนั้นล่ะแล้วถ้าออกไปแล้วจะเจออะไรฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ฉันจะออกไปดูโอ้ my god นี่มันโอ้ต้องไปข้างนอกอย่างแน่นอนเลย ใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะ โอ้มันคือหน้าห้องเนาะ ผมขอเดินกลับแป๊บหนึ่ง เพราะว่าเราจะไล่ดู ตั้งแต่หัวจะหลดเท้ายังไงล่ะ ไม่มีของที่ใช้งานได้โอเค อันนี้มีสิ่งของมากมายในนี้แต่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรที่ใช้งานได้เลยอย่างนั้นล่ะ ในนี้มีอะไรให้ฉันไหม ฉันพบบันทึกขอบคุณมาก โกงการบ้านโลกใบนี้ทำให้ฉันนึกถึงเกมที่ฉันเคยเล่นเลยล่ะตอนที่ฉันทำลายกระจกที่โลกนี้ หรอ มันก็เกิดขึ้นที่โลกแห่งการตื่นด้วย โอ้ ฉันแอบสับเปลี่ยนการบ้านของฉันกับพวกเด็กเรียนแล้วมันก็สลับกันจริงๆด้วยเจ๋งเป้ง มันเหมือนกับฉันแฮกโลกแห่งความจริงได้เลยโรงเรียนนี้น่าสนใจมากขึ้นเลยล่ะและตอนนี้ฉันกำลังวางแผนที่จะทำการใหญ่บางอย่าง จิวเซโฮนี่มัน ลึกลับจังวะ ที่ตรงนี้มีรอยเลือดอยู่ด้วยฉันไม่แน่ใจว่าข้างหลังม่านนั้นมีอะไรกันแน่แต่ว่าอย่าเลยเพื่อนอย่าแตะต้องมัน จิวเซโฮมันต้องรู้อะไรสักอย่างแน่นอนเลยเว้ยผมว่านะห้องคอมพิวเตอร์เฮ้ยใครเปิดประตู คุณคงจะแปลกใจแน่ๆเลยถ้ารู้ว่านักเรียนจำนวนมากเรียนรู้วิธีการแฮ็กได้ด้วยตนเอง พวกเขาเริ่มจากการศึกษาวิธีการลงเกมเถื่อนทางโรงเรียนเลยขอให้ฉันสอนนักเรียนเหล่านี้ให้ทำอะไรที่แบบว่าเป็นประโยชน์มากกว่านี้ ฉันไม่รู้ว่าใครที่มีความคิดบรรเจิดขนาดนี้นะฉันจะไปสอนพวกเด็กติดเกมออนไลน์พวกนี้ได้อย่างไงกันอย่างน้อยสักคาบเรียนหนึ่งในทุกสัปดาห์ เสียงอะไรอะ ฉันก็ต้องมานั่งตื่นตาตื่นใจกับการหาวิธีลบอะไรแปลกๆที่พวกมันมาลงไว้เนี่ย โอ้ เหมือนจะเป็นประโยชน์นะแต่ก็ช่วยไม่ได้เลยวะเพราะว่าเดี๋ยวผมกลับไปหา เซโฮก่อนดีกว่าผมว่านะ เซโฮเพื่อนเอ้ย หรือว่า เราอยู่ชั้น2ตรงนี้ งั้นเดี๋ยวผมไปดูประตูตึกเหนือก่อนแล้วกันว่ามันเปิดหรือยัง โอ้ประตูบานนี้บ้าจริง มันจะล็อกไปถึงไหนเนี่ยฮะยูเซโฮ มีทางออกให้ชัดไหม สวัสดีเพื่อนหวังว่านายคงจะยังอยู่ที่นี่นะ เซโฮก็ไม่มีคำตอบอะไรให้เราอยู่ดีคุณผู้ชมว่าแย่จังหรือว่าผมไปโรงอาหารดีวะเพราะว่าลุงคนนั้นเขามาอยู่ตรงนี้แล้ว ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าเยซอนอาจจะอยู่โรงอาหาร อ้าว ผีหลอก อ้าวลุง ลุงมาอยู่นี่ได้ไงอะเมื่อกี้เห็นลุงอยู่ตรงนู้นอยู่เลยเถอะเอ้ย อ้าว เยซอนน้องมาอยู่ตรงนี้เองเหรอนี่บันทึกอะไรล่ะฉันไม่เคยพายองโฮมาที่ the coma นะแล้วเขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันฉันก็ไม่รู้เลยตะกี้พูดถึงเราใช่ไหม ใช่ เฮ้ยหรือว่านี่จะเป็น กิวเซโฮเหรอวะ แล้วเธอล่ะมาอยู่ทำไมตรงนี้รู้ไหมฉันเดินตามหาเธอแทบแย่เลยน้องสาว เยซอน นายยังไม่ตายสินะน่าประทับใจแฮะ ใช่ฉันยังไม่ตาย เธอไปไหนมาน่ะฉันตามหาเธอแทบแย่เลยรู้ไหมใช่ ที่ตามหาน้องมาหลาย part มากเลยนะแม่สาวน้อย นายเจอฉันแล้วนะแสดงว่ายังไม่หมดหวังซะทีเดียว ถึงเวลาแสดงความสามารถในการตามหาของฉันแล้วบอกว่าฉันพบใบเกรดของฉันบอกว่าฉันพบใบเกรดของคนอื่น ต้องพบใบเกรดของตัวเองสิ ฉันเจอใบเกรดของฉันอยู่นะที่โต๊ะอาจารย์น่ะ ที่เธอบอกว่าให้ฉันไปดูที่โต๊ะอาจารย์ไงซึ่งมันไม่มีอะไรเลยมันแปลกมากเลย เห็นดูสิว่านายฉลาดกว่าที่เห็นหรือเปล่า แปลกนะเนี่ยไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย เธอเจอเลยงั้นเหรอแบบว่าอีกเบาะแสหนึ่งงั้นเหรอขอกุญแจเลยได้ไหมฉันอยากออกไปแล้วอะ ช่วยฉันทีสิ เปล่าก็แค่คะแนนมันแย่มาก โอเค ไม่เอาหน้าพวก ตก3วิชาเลยนะเดี๋ยวนะเป็นไปไม่ได้ โอเคเข้าใจแล้วฉันไม่โง่เองแหละโทษทีที่ฉันตก3วิชานะ ไม่ใช่เรื่องนั้นสักหน่อยฉันว่ามันต้องเป็นเหตุผลที่นายมาอยู่ที่นี่นะเรื่องมันดูจะบังเอิญเกินไปแล้วอ่ะนายต้องไปตรวจสอบดูนะอีกแล้วเหรอ ตึกข้างๆตึกหลักคือตึกอะไรนะตึกเหนือยังไงล่ะประตูมันล็อกอยู่เพื่อน ก็มีโรงยิมสระว่ายน้ำแล้วก็ตึกเหนือที่กำลังปรับปรุงใหม่ มาดูแผนที่ของนายหน่อยสิตรงนี้สินะใช่ตรงนั้นแหละใช่เลย ใช่นั่นแหละตึกเหนือ ที่นั่นมีห้องสมุดห้องประชุมห้องดนตรีห้องเรียนพละอยู่ อ๋อใช่มีห้องศิลปะด้วยที่ฉันตกเนี่ยบางทีใบเกรดนี่อาจจะไม่ใช่แค่ใบเกรดธรรมดาก็ได้นะนายลองตั้งเป้าหมายไป ที่เกรด3วิชาที่นายตกดูสิใช่ฉันเคยคิดแล้วว่าฉันจะไปนะแต่แบบว่าห้องมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อะสิ บางทีนายอาจจะเข้าใจสาเหตุที่นายตกวิชาคณิตศาสตร์สังคมศึกษาและก็ศิลปะได้นะสังคมด้วยเหรอ ใช่ สังคมด้วยสินะฉันนึกว่าเป็นอังกฤษมาตลอดเลย อาจารย์ทรงเลยโกรธฉันแล้วก็วิ่งไล่แทงฉันอยู่เนี่ยฉันนึกว่าจะเป็นภาษาอังกฤษด้วยโทษทีสัมผัสที่6ของฉันบอกว่าตึกเหนือเป็นจุดศูนย์กลางของเรื่องราวทั้งหมดถ้าเกิดว่านายหาวิธีเข้าไปในนั้นได้โอ้จิ้งจกทักหุบปากก่อนได้ไหมฮะ นายจะพบกับคำตอบที่นายตามหาอยู่ อย่างนั้นเหรอ สัมผัสที่6ของเธองั้นเหรอ โอเคเอาตามตรงเลยนะถ้าสถานที่แห่งนี้ไม่ได้เพี้ยนไปหมดแล้วล่ะก็ฉันควรจะคิดว่าเธอเพี้ยนแน่ๆ ฉันรอดมาได้นานขนาดนี้ได้ไงเนี่ยบอกหน่อยได้ไหมว่าเธอเป็นใครกันแน่ใช่แม่สาวน้อยเธอเป็นใครเธอเหมือนพวกตัวการ์ตูนที่มีชีวิตอะไรทำนองนี้เลย เตรียมตัวเตรียมใจไว้เถอะ มันจะเป็นอะไรที่โหดร้ายเกินกว่าจะรับไหวอย่างนั้นเหรอแต่เธอคงไม่ใช่ผีใช่ไหมล่ะถ้าเธอเป็นผีอะแบบว่าหน้าตาเธอเชะมากเลยนะแบบว่า สุดยอดเลยสเปคฉันเลยแต่ที่นี่ไม่ใช่โรงเรียนที่นายรู้จักอีกแล้ว จ้ะเหมือนจะเป็นกระจกสะท้อนโลกแห่งการตื่นของนายพวกเราเรียกมันว่า the coma กระจก สะท้อนการตื่นของเราเหรอวะ โอ้ ฉันเป็นนักผจญภัยกลุ่มที่เรียกตัวเองว่านักล่าผี มีเป้าหมายในการสำรวจสถานที่ที่มีประวัติศาสตร์ดำมืดอย่างเช่นโรงเรียนของนายยังไงล่ะ ถ้าสถานที่ที่ใดก็ตามที่ไปสำรวจแล้วก็มีพลังงานบางอย่างด้านลบมากพอแล้วก็มันจะแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเช่นเดียวกับดินแดนแห่งนี้ยังไงล่ะโอ้ขอบคุณอธิบายทุกอย่างกระจ่างเลย ทุกอย่างมันมีเหตุผลแล้วตอนนี้ล่ะ ฟังนะ ฉันจะพยายามช่วยนายอยู่เดี๋ยวโคม่าจะค่อยๆสูญเสียเสถียรภาพทีละเล็กทีละน้อยเจ้าตัวที่ตามล่านายจะแกร่งขึ้นเรื่อยๆอย่างนั้นเหรอแค่นี้ฉันก็ไม่ไหวแล้วนะแต่ก็ช่างมันเถอะยิ่งนายอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่โอกาสที่ได้ออกไปก็น้อยลงเท่านั้น ทำในสิ่งที่นายต้องทำซะ โอเคโอเคถ้าดีเธอพูดเป็นความจริงแล้วก็ฉันต้องไปที่ตึกเหนือสินะแล้วฉันก็จะได้เจอกับคำตอบที่ว่า ทำไมที่นี่ถึงกลายเป็นแบบนี้ ว้าวเขาก็มีสมองเหมือนกันนี่นะถ้านายมีทัศนคติแบบนี้วิชาที่นายตกแล้วก็เกรดคงดีเยี่ยมเลยแหละ เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิ ฉันว่าฉันทำได้ดีกว่านี้นะแต่เกรดมันออกมาแบบว่า ช่างมันเถอะ สรุปฉันต้องไปที่ตึกเหนือใช่ไหมฉันพาเธอไปด้วยได้ไหมเดินไปกับฉันทีสิ ฉันเบื่ออาจารย์แล้วใช่ฉันเบื่อมากแล้วไปที่ตึกเหนือกันไป ผมว่าอาจารย์คงจะไม่ดักหน้าประตูนี้นะ ใช่ไหมอาจารย์ใช่แล้ว ดูซิว่าฉันเข้าไปได้หรือยัง การจะเข้าตึกเหนือต้องผ่านประตูบานนี้แต่มันล็อกอยู่จะผ่านไปได้ยังไงเนี่ย ประตูนี้จำเป็นต้องใช้รหัสผ่านอีกแล้วเหรอ ฉันจะหารหัสผ่านนั่นจากที่ไหนกันล่ะตึกเหนือเป็นสถานที่ที่มีห้องศิลปะกับห้องดนตรีและห้องสมุดด้วย อาจารย์ที่เป็นเจ้าของพื้นที่บริเวณนั้นน่าจะมีรหัสผ่านอยู่ใช่ไหม ผมว่านะ ไปห้องพักครูดีกว่าปะ ใช่ไหมอาจารย์ เพราะว่าในนี้ จะมี กุญแจอยู่นะ เย็นไว้นะโนอย่าทำอะไรที่มันรุนแรงขนาดนี้เลยคิดถึงนักเรียนทุกคนของเธอสิ พวกเราไปดื่มชาคุยกันที่ห้องพนักงานหลังเลิกเรียนกันไหมวันนี้น่ะ อาจารย์สอนศิลปะจางโอ้ ห้องพนักงานอย่างนั้นเหรอ เอาว่ะชัวร์เลย ชัวร์ ห้องพนักงานอาจารย์อยู่ข้างหน้าเรา อาจารย์มาทำอะไรตรงนี้เนี่ยอาจารย์เข้ามาสิ นี่ไงกูออก <laughs> เย้ ไม่ได้แดกหรอกอาจารย์เอ้ย แกน่ะอ่อนหัดเกินไปและนี่คือห้อง staff room ยังไงล่ะฉันไม่มั่นใจว่าโอ้นั่นมีของด้วยอู้อาจารย์ไม่เข้ามา อย่างนั้นสินะรู้สึกว่าฉันจะพบกับไดอารี่ของใครบางคนเป็นสมุดที่อาจารย์ศิลปะจางมักจะถือไปมาอยู่เสมอมันจะปะอยู่ที่ตึกเหนือบางทีไดอารี่นี้อาจจะมีเขียนเรื่องรหัสผ่านเอาไว้ก็ได้อาจารย์อย่าเพิ่งเดินเข้ามานะ ผมขออ่านก่อนตรงนี้มีเขียนเรื่องที่ว่าอาจารย์ดนตรีโน พูดคุยกันเรื่องที่อาจารย์ต้องการที่จะลาออกเฮ้ย เข้ามาเหรอ เดินไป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  อาจารย์ดนตรีชื่อโนอาจารย์ศิลปะชื่อจาง ตามที่เขียนอยู่ในนี้ผู้อำนวยการคนใหม่ได้ปรับเปลี่ยนตารางเรียนใหม่ให้เน้นไปที่วิชาหลักมากขึ้น เธอคิดว่าพวกวิชา เน้นความคิดสร้างสรรค์เนี่ยแม้แต่วิชาพละจะเป็นตัวหันเหความสนใจไปจากวิชาหลักได้ ใครเปิดประตูเข้ามา อาจารย์เธอเลยตัดงบทั้งหมดโดยรวมของวิชาพวกนี้ไปกว่าครึ่งวิชาทางด้านความคิดสร้างสรรค์และกีฬาก็เลยลำบาก อาจารย์โนตัดสินใจที่จะไปคุยกับผู้อำนวยการเป็นการส่วนตัวซึ่งเหมือนว่าจะไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของเธอเลยอาจารย์โนก็เลยตัดสินใจที่จะลาออกเพราะแนวคิดขัดกั้นกันอ๋อ แล้วที่อ่านดูแล้วคงไม่ใช่แค่นักเรียนเท่านั้นที่มีปัญหาแล้วเนี่ย อ่ะเกือบลืมเรื่องนี้ไปเลยรู้สึกว่าจะมีการเคลื่อนย้ายเครื่องดนตรีทั้งหมดจากตึกเหนือมาไว้ที่นี่ คนงานต้องเอามันไปเก็บไว้ในห้องเก็บของใต้ดินที่ตึกนี้แน่ๆเลย มันบอกว่ามีการติดสติกเกอร์ไว้ที่กล่อง อธิบายถึงวิธีเข้าตึกเหนือ โอ้เอาละมันเริ่มขึ้นแล้ว ถ้าเกิดฉันเจอหนึ่งในสติกเกอร์นั้นฉันอาจจะเข้าทางตึกเหนือได้ เอาละไปที่ห้องเก็บของใต้ดินกันเพราะอาจารย์คงจะไม่ดักอยู่หน้าประตูนะ ฉันอุตส่าห์รีบวิ่งไปเลยแล้วกัน โอ้โหอาจารย์เอ้ยอาจารย์เอ้ยอาจารย์เอ้ยโอ้ติดพิษด้วยไม่อยากจะเชื่อเลยจริง มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยฉันจะเข้าไปในนี้เพราะจำได้ว่ามีที่แอบยังไงล่ะชแวบ นึกว่าอาจารย์จะฟันไม่ติดพิษแล้วสักอีก ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆอาจารย์เข้ามาทำไมเนี่ยในนี้ไม่มีใครหรอกนะออกไปได้แล้ว ใช่ไหม ฉันติดพิษอยู่นะอาจารย์ ไม่มียาแก้พิษด้วยว่ะคุณผู้ชมเออว่ะผมไม่มียาแก้พิษ ชิบหายแล้วแสดงว่าฉันต้องหิวเลือดอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทางนะอาจารย์มียาแก้พิษให้ผมไหมอาจารย์ อาจารย์ เอ้าไปแล้วเหรอ ผมว่าอาจารย์คงจะไม่อยู่หน้าประตูใช่ไหม ใช่แล้วล่ะ อาจารย์ไปดักอะไรตรงนั้นวะน่ะ ไปขอหิวเลือดก่อนแล้วกัน แล้วฉันจะแตกอาจารย์อย่ามาดักหน้ากันนะ พอเข้าห้องพยาบาลก่อนแล้วกันเผื่อจะเจอยาแก้พิษ เล็กๆน้อยๆ ใช่ไหม เจอน้องสาวคนนี้อีกแล้วน้องสาวจะข่วนขาแน่นอนท่านแน่ แกน่ะอ่อนหัดเกินไป ไม่มีอะไรให้ฉันเลยเหรอ ถามจริง โอ้ยติดพิษอยู่นะ ห้องพยาบาลอะไรไม่มียาวะตีแม่งเลยโถ่เฮ้ย ยาแก้พิษ แก้ว เยี่ยม สุดยอด แก้วแบบเลย โอเค ดีครับ จะลงไปที่ข้างล่างแล้ว เพราะอาจารย์คงไปเดินเล่นอยู่ชั้นบนนะไอชิบหายอาจารย์มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย อาจารย์เอ้ย ตัดเข้า cutscene สุดยอดเลย ยองโฮสวัสดี สวัสดีพวกอยู่ไหนอะ อยู่ไหน อยู่ที่ไหนใครพูดวะเอ้ยนั่นมันกิวเซโฮนี่ฉันจำได้ฉันเห็นนายแวบๆเซโฮนายมาทำอะไรที่นี่เนี่ยนายบอกจะอยู่ชั้น4ไง ไม่มีเวลาจะคุยแล้วฉันยุ่งอยู่มันอยู่ไหนนะอยู่ที่ไหนหาอะไรวะเพื่อน เพราะว่าหันหน้ามาจะเป็นหน้าคนปกตินะ แต่ยินด้วยเพื่อนกำลังหาอะไรอยู่ให้ฉันช่วยหาไหม ไม่ใช่เรื่องของนาย เพื่อน โอเคโอเคโอเคใจะเย็นไว้นะเพื่อนเอ๋ย ไม่อยากผิดปกติไปแล้วเนี่ย ผิดปกติอย่างรุนแรงเลยเขาดูเหมือนกับว่าเป็นบ้าไปแล้ว มันอยู่ไหนนะ บ้าเอ้ยเอ้ยนั่นมือคนนี่เพื่อนระวังนะเพื่อน ไม่มีเวลาแล้วไม่มีเวลาแล้วเวลากำลังจะหมด จะบอกนะว่าไอ้หมอนี่มันเข้ามาก่อนเรา ไม่ออกไปจากฉัน อย่าไม่เตะจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะออกไป ฉันขอสั่งแกให้ออกไป The Shade ชัวร์ The Shade ในที่สุด ในที่สุดเอ้ยไม่ใช่ในที่สุด เซโฮเพื่อน ไม่จริงนะ อู้ผีสาวที่ใส่กระโปรงสั้นแบบนั้น แล้วแบบว่าขี่คอนายอย่างนั้นเหรอ ชิบหายละจู่ๆฉันก็ตัดโอ้ นั่นมัน The Shade เนี่ยใช่ไหม เฮ้ยพวกนายโอเคดีไหมเพื่อน เซโฮ ออกไปจากเขานะแก แกเป็นตัวเอาไม่ใช่นี่หว่าอันนี้เสียงเราเซโฮออกไปจากเขานะแกเป็นตัวอะไรกันแน่ The Shade จริงด้วยโอ้โหหน้าตาเหมือนไททันเลยว่ะมึงจะแดกกูไปนะอย่านะ ผู้บุกรุกอีกคนงั้นเหรอ คนแบบพวกเจ้าเรียกข้าว่า The Shade เซโฮใจเย็นไว้เพื่อน เพื่อนของนายน่ะได้จากไปแล้วปากของเขาลิ้นของเขาคำพูดของเขากลายเป็นของฉัน อย่างนั้นเหรอให้เป็นเสียงของเขาไม่ผิดแน่ เซโฮถูกสิงอยู่แน่เลย อย่างนั้นเหรอ ปล่อยเขาไปนะแกต้องการอะไรจากพวกเรางั้นเหรอ ข้าได้ในสิ่งที่ข้าต้องการแล้ว ข้าต้องการร่างของเด็กหนุ่มงี่เง่าคนนี้ข้าก็เลย เอามันเป็นของข้าซะง่ายดี หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะแกมันบ้าไปแล้วได้โปรดเถอะทำไมไม่ปล่อยเขาไปล่ะแดกมันไปเลยก็ได้แล้วอย่ามาแดกกูแย่ หุบปากซะเด็กน้อย ข้าจะถามเจ้าบ้างเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกันข้าไม่รู้ข้าทำข้อสอบอยู่แล้วข้าก็เผลอหลับแล้วข้าก็มาตื่นอยู่ที่นี่พวกเราไม่ได้เชิญแกใช่มันก็ส่งกูกลับไปสิ ง่ายนิดเดียว จะไปรู้ได้ยังไงกันฉันตื่นขึ้นมาก็อยู่ที่นี่ มึงอะดึงกูเข้ามาเอ้ยโทษที น่าสงสัยนะไม่ใช่พวกนักล่าผีดูไม่อันตรายเลยใช่เพราะกูมันโง่เอ้ยจะจัดการอะไรกับเจ้านี่ดี อย่าเลยเพื่อนนั่นเพื่อนฉันที่บุกรุกมาในโลกของพวกเรา เดี๋ยวนะ มึงหมายถึงใครกันแน่วะอย่าคิดให้เปลืองเวลาดีกว่าให้สัตว์เลี้ยงของข้าฉีกกระชากเจ้าไปชิ้นๆเหมือนกับคนอื่น หมายถึงครูที่วิ่งไล่เราหรือเปล่าวะตะเกีย แกหมายถึงอาจารย์ทรงเหรอ โอ้ใช่เลยเธอสวยมากเลยใช่ไหมล่ะ หุ่นดีซะไม่มีเลยโอ้โหหมดเวลาคุยกันแล้วแหละตอนนี้ได้เวลาอาหารแล้วใจเย็นพวก ไม่ อย่าไม่รู้อย่าไม่เตะ เดี๋ยวก่อนนะ มันอยู่ไหน อะไร ไอ้อ้วนงี่เง่าเครื่องรางอีกส่วนหนึ่งหายไปไหนไอ้ปัญญาอ่อน เครื่องรางอะไร ผู้บุกรุกบางทีแกอาจจะทำตัวให้เป็นประโยชน์ก็ได้นะทำตามที่ข้าบอกแล้วเดี๋ยวข้าจะบอกเส้นทางที่ปลอดภัยให้แก่เจ้า เพื่อนอ้วนๆของแกน่ะ ทำที่ส่วนเครื่องรางหายไปลองไปดูที่ห้องน้ำชั้น4ที่เขาซ่อนตัวอยู่เมื่อกี้สิแล้วนายรู้ได้ไงว่าเขาอยู่ชั้น4ที่บอกว่านายเกาะติดตัวเขาอยู่น่ะ มันต้องอยู่ที่นั่นแน่เลย เอามันกลับมาให้ข้าที แล้วอาจารย์ที่วิ่งไล่ฉันล่ะช่วยบอกเขาได้ไหมว่าอย่าไล่ฉันอีกทีหนึ่งฉันขี้เกียจที่จะวิ่งหนีแล้วเซโฮกำลังค้นหาของบางอย่างตอนที่ฉันเจอเขาน่ะเธอต้องการสิ่งนั้นมากๆเลยงั้นเหรอ งั้นเดี๋ยวผมไปชั้น4แล้วลงมาอีกทีหนึ่งดีกว่าโอเคป่ะโอเค เอาดีอาจารย์เพราะว่าอาจารย์คงจะเดินไปแล้วนะโอเค โอ้ยอาจารย์ยังอยู่อย่างนั้นเหรอ ช่วยไม่ได้แฮะ ฉันก็เลยจะขึ้นไปแบบรวดเร็วอย่างนี้ อาจารย์ก็จะงงว่าไอ้หมอนี่มันทำอะไรกันฮัดแน่ ทำทรงเป็นกรีดการ์ดใหญ่เลยนะอาจารย์ ฮะอาจารย์ห้องชั้น4ตอนนี้น่าจะไม่ใช่ safe zone แล้ว ห้องตรงกลางถึงจะเข้าได้ยังไงล่ะฮึบ เอาไม่ตามมา เอา อะไรวะ โถ่ นี่ไง เซโฮเคยอยู่ที่นี่เขาทำอะไรตกไว้หรือเปล่านะ ฉันเห็นแล้วแวบๆน่ะลองดูสิ ที่ตกอยู่ที่พื้นนี่มันใช่กระดาษโน้ตของเซโฮหรือเปล่านะ ใช่แหละลายมือทุเรศแบบนี้แย่ไม่มีใครอื่นแล้วแหละบันทึกเหรอ วิธีควบคุมเธอ ความสมดุลเป็นสิ่งที่สำคัญมากถ้าขาดมันไปแล้วฉันจะควบคุมเธอไม่ได้ฉันไม่มีทางเลือกแล้วฉันได้ระบุตำแหน่งทำพิธีกรรมด้วยสีแดงแค่เป่าขลุ่ยนะจุดใดจุดหนึ่ง ในสถานที่ทำพิธีกรรมฉันจะทำให้เธอใจเย็นลงได้ ยังมีบางจุดที่ฉันต้องหลีกเลี่ยงกลิ่นของห้องนั้นที่ทำให้ฉันปวดหัว แสดงว่าเราอาจจะต้องไปเอา เครื่องดนตรีแล้วคุณผู้ชมจำไอ้สัญลักษณ์สีแดงได้ไหม เราอาจจะไปต้องเป่าขลุ่ยตรงนั้นว่ะ แล้วเธอจะใจเย็นลงอย่างนั้นเหรอ บ้านะเธอไม่ใช่งูนะแล้วสรุปเราไม่มีของไปให้มันมันจะหักคอเราไหมเนี่ย เฮ้ยพวกเอ๊ะ อะไรเนี่ยเราลืมรูทนี่หว่าฉันพบบันทึกสุดยอดเลยการต่อรองแลกเปลี่ยนครั้งแรกเธอบอกฉันว่าฉันเรียนรู้วิธีการใช้เวทมนต์ได้เหมือนกันโอ้จะมีใครที่ไหนเนี่ยที่ไม่อยากได้พลังแบบนี้บ้างล่ะ ฉันจะได้จัดการเตะก้นเจ้าพวกอันธพาลที่คิดจะแกล้งฉันหรือบางที อาจจะใช้เพื่อให้ตัวเองมีชื่อเสียงก็ได้นะ และโชคลาภด้วยการใช้บอลเพลิงของฉัน เดี๋ยวนะใช้บอลเพลิง เพื่ออะไรวะเพื่อน เธอบอกว่าเธอต้องการสิ่งหนึ่งเป็นการแลกเปลี่ยน เอาละครับผมสำหรับ part นี้ก็ขอตัดจบไปเพียงเท่านี้นะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพร่างกายทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆ